เป็นไงสบายไหมล่ะคะ แม่เอาของน้องต่ายมาให้ยืมเพราะว่าพัดลมที่บ้านมันหลายตัวก็เลยตัวนั้นสำหรับพัดกลางคืนนะนี่พัดกลางวันค่ะเป็นไงคะนอนสบายไหมคะคุณชายหลบ อือหือเห็นไหมคะดูนอนค่ะ ดูนอนค่ะ แม่ปล่อยน้องต่ายวิ่งก็เลยเช้านี้กินฉี่เรียบร้อยแล้วก็เลยมานอนประจำที่ค่ะ สบายใจเขาละค่ะ อ๋อ นอนหลายกระบวนท่าค่ะกิ้งไปกิ้งมาพลิกซ้ายพลิกขวา สบายใจตาปรือตลอดเวลา กลางคืนอ่ะจริงๆอ่ะ หลบฝนนะไม่ค่อยได้นอนหรอกค่ะบางทีก็ออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่เมื่อคืนไม่ค่อยได้ออกนะ เมื่อคืนอาจจะออกมากินน้ำรอบนึงแต่ฉี่อึเขาตั้งแต่หัวค่ำแล้วไงเขาก็จะนอนเหมือนคนอยู่ใน อยู่ในในในที่นอนเขาอะ แล้วก็ผ้าผ่อนก็ไม่เอานะคะก็คือเพียวๆนอนเพียวๆผ้าผ่อนไม่เอาพัดลมก็แบบ แม่อ้อมก็ ปัดไปห่างๆอะค่ะแต่อันนี้กลางวันมันร้อนก็เลยใช้สายเอา ก็คือสายเอา คนละตัวกันนะคะพัดลมคนละตัวกันเพราะว่าพัดลมมันมีหลายตัว แต่ตัวตัวสีเทาจะไม่ร้อนเลยอ่ะดีมากเลยแต่มันเก่าแล้วล่ะ ตัวนั้นมันเก่าแล้วแม่อ้อมจะเป่าเฉพาะตอนคืนที่แม่อ้อมอยู่บ้านแต่ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยได้เปิดหรอกเพราะว่ากลางวันถ้าแม่อ้อมไม่อยู่บ้านแม่อ้อมจะไม่เปิดพัดลมตรงนี้เพราะพื้นมันเย็นอยู่แล้วแล้วลมมันก็จะมีเข้ามา เขาก็จะนอนปลือ <laughs> นี่นี่แม่พูดไปตาก็ปลือไปนะคะเนี่ยแม่ไม่อยากเข้าไปใกล้ๆมากไม่อยากไปใกล้ชิดมากเพราะว่า เดี๋ยวจะไปกวนสมาธิในการนอนของเขา นี่นะคะไอ้อ้วนค่ะ เปิดประตูแต่ละทีก็ต้องเกรงใจหมานะคะเพราะว่าหมานอนอยู่เปิดประตูเนี่ย ก็คือต้องค่อยๆเปิดจะเดินก็ต้องค่อยๆเดินค่ะกลัวหมาตื่น แต่ว่าหมาเนี่ยก็ถามว่าเขาหูเขาไวอยู่แล้วล่ะเขาได้ยินเสียงฝีเท้า เขาจะรู้ว่าเป็นฝีเท้าใคร คือบางทีก็มองนิดนึงบางทีก็ไม่มอง รู้ว่าเป็นฝีเท้าแม่อ้อมไงเดินไปเดินมานี่หลับตานะเนี่ยหลับตา ที่แม่อ้อมใช้ซูมเอาไม่ได้อยู่ใกล้ๆ หลับตาสบายใจสิคะตรงนี้มันเย็นนี่ แล้วมีพัดลมเอื่อยๆอีกโอ้ย เอาสิคะ เป็นไงล่ะคะ เอฟ ซี อันนี้แม่อ้อมไม่กินแคลเซียมแล้วกินไก่เบคอนแล้ว ทุกอย่างคือกินเรียบร้อยแล้วเหลือนอนเนี่ยค่ะ คุณชายหลบ อันนี้สมาร์ทฮาร์ทของชายหลบมาแล้วค่ะ ตัวนี้เจ็ดโลครึ่ง ของชายหลบเขา ก็แบบใจมาเลยอ่ะคงจะไม่เค็มอะค่ะของชายเขานะคะนี่ของน้อง แม่ยังไม่ได้ทำการ ใส่ถุงแล้วของน้องก็ต้องมีขี้เลื่อยด้วย เนี่ยขี้เลื่อยต้องใช้เพราะว่าไม่งั้นมันจะเหม็นฉี่ ของคุณชายนะคะ